วัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่เกมตลาดน้ำนะ ก็เติมเครดิตกันเข้ามาที่ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนนะ เรามาดูกันว่าตลาดน้ำวันนี้จะเป็นยังไงมาสิบรอบแล้วกันเนาะ อึ๊บเอ้ยโอ้โหสิบ อยากให้มีตัวคูณจังเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้นะ โอ้โหอ่ะ ลองสักเบ็ดสิบบาทก่อนนะคะทุกคนนะ อึ๊บ เดี๋ยวค่อยเพิ่มนะ อึ๊บ อืมได้นะทุกคนโอเคเลยนะเนี่ย อืม อึ๊บ หมดไปแล้วสิบรอบแล้ววิมะนาวโอ้โหทุกคน โอ้โห อืมเอาอีกขออีก มาโอ้โหไม่มี ถือว่าโอเคเลยเพื่อนๆนะขอปรับเบ็ดเลยแล้วกันนะโอ้ยเยอะเกินไปสามสิบบาทพอค่ะทุกคนมา สามสิบรอบค่ะ เคโอ้เคไม่มาไม่เป็นไร อือหือ อึ๊บ อือหือไม่มีตัวต่อแน่พอปรับเบ็ดขึ้นมาแล้วเป็นสภาพนี้ โอ้อุ๊ย scatter เมื่อกี้สองตัว อือหือ อึ๊บอึ๊บโอ้โหจะหมดสามสิบรอบแล้วทุกคน อะไรเนี่ย อือหือ โอ้ยสวย อือหือไม่ต่อ โอ้โหมะนาวอยากได้จริงๆเฮ้ยทุกคน มา เข้า free game แหละ รอบเดียวขอจบเลยนะ อึ๊บอือหือ อ่ามามะนาวเปลี่ยนเป็นวายแล้วทุกคนโดนปะโดนตัวเจ วายยังอยู่นั่นแหละเอาอีกโดนสิบอืม ตัวคูณก็สะสมไปเรื่อยๆไปเลย ขอเยอะๆนั่นแหละ โอ้โหทุกคนอืมเก้าร้อยสี่สิบห้าบาท เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้โห เป็นไง เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย มาเหลือตั้งเก้ารอบ มะนาวนั่นแหละ ตรงกลาง อือหือ ไม่เป็นไร อืม เออนั่นแหละต่อไหมโอ้โหไม่มีตัวต่อ ไม่เป็นไรเอาอีกขออีกขออีกเยอะๆโอ้โหเสียดายอ่ะ อ่ะมา เออโอ้โหทุกคน สุดยอด อ่ะ วายขึ้นมีอะไรเออได้คิวต่อมาวายสองตัว โอ้โหคอประกาศผักกาดผักกาดโอ้โหทุกคน <laughs> ผักกาดไม่มา มารอบสุดท้ายค่ะทุกคนนะ โอ้โห อุ้ยทุกคน เข้า free game อีกรอบ อืม มาเรามาดูรอบสองกันนะมันจะเป็นสภาพไงนะทุกคนนะ จะเป็นยังไงอะรอบสองมันจะเป็นยังไง อ่ะวายโอ้โหอยู่ไกล อือหือ อึ๊บ ไม่มีตัวต่อด้วยเป็นไง เพราะมันให้มาแล้วรอบแรกนะทุกคนนะ อืม ให้แบบนี้จะให้ทำไมอุ้ย พันห้า อุ้ย เอาอีกอันนั้นแหละ เอาอีก โอ้โห เกือบจะจบนะเมื่อกี้เกือบจะจบไม่สวยเลยแต่ก็จบสวยนะทุกคน อ่ะเอาอีก เออโอ้โหวายอยู่ไกลอยู่ไม่ได้ใช้ อืมเบ็ดสามสิบบาทนะ โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันต่อไปนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ